อาจเพราะเป็นเวรเป็นกรรมที่ตามย้อนมา เอาคืน ให้ฉันต้องยืนเดียวได้ท่ามกลางน้ำตา ลำพัง ไม่คิดว่ารักที่มีที่เคยให้ไป จริงจัง จะทำชีวิตเธอพัง จนยับเยิน ผิดหรือที่รักคำเดียวบงการให้ฉัน ทำไป ผิดชอบชั่วดียังไงเพื่อเธอหัวใจ จะทำ ก็รักเธอดังดวงใจทำไปไม่กลัวเวรกรรม ขอแค่ได้ทำเพื่อเธอเท่านั้นพอ เจ็บปวดที่ทำเพราะรัก แต่รักก็ทำลาย เผาให้ใจมาลายไม่เหลือเศษซากใดๆ ทิ้งให้ฉันต้องทนต้องอยู่กับความอ้างว้างจนตายไม่มีเลย ไม่มีสักคนเข้าใจ ไม่เหลือใครสักคนเลย
พี่ใช้วันนั้นน่ะหนูเห็นนะที่พี่อะไปนั่งกับอีนั่น
ไปเรียกเขาอีได้ไงพี่ก็มีแค่หนูคนเดียวนั่นแหละ
ไม่ต้องเลยนะพี่ใช้
โอ้เรนูของพี่ พี่ก็รักหนูคนเดียวนั่นแหละ
หนูก็รักพี่ใช้คนเดียวค่ะ
เฮ้ยเฮียใช้กลับมาแล้ว แล้วแล้วนี่ใครอะเฮีย
สวัสดีจ้ะฉันชื่อเรนูเป็นเมียเฮียชัยจ้ะ
เอ้าแล้วม้าอยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่จ้ะเฮียอยู่ข้างในเลย
ม้าสวัสดีครับ
เฮ้ย ไอ้ชัยมึงมาไม่บอกกูเลยวะ
สวัสดีจ้ะม้าหนูชื่อเรนูมาจากตาคลี เป็นเมียเฮียชัยจ้ะ
มึงไม่ต้องมานับญาติกูเลยนะไอ้ชัยมึงปล่อยให้ผู้หญิงแบบนี้มาบ้านเราได้ไงวะไปคว้ามาทำเมียได้ไงน่ะฮะดูมันแต่งหน้าแต่งตัวสิทาปากทาแดงอะไรก็ไม่รู้ดูไม่รู้มาจากที่ชั้นต่ำมึงออกไปจากบ้านกูเลยนะ
มา มา มาใจเย็นมา
มึงไม่ต้องมาบอกให้กูเย็นถ้ามึงอยากอยู่ด้วยกันมากนะโน่นไปไปนอนคอกหมูไปนะสองคนน่ะ นิมนต์จ้ะหลวงพี่
มีอะไรหรือโยมแม่
ไปถามตัวเฮียท่านดูสิ สร้างแต่เรื่องวันๆไม่ทำอะไร นู่นล่าสุดก็ไปคว้าอีกะลีที่ไหนก็ไม่รู้ มาทำเมีย
ใจเย็นๆก่อนโยมแม่ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ
ก็ไม่รู้แล้วนะ ตอนเนี้ย หนทางเดียวที่จะช่วยกู้ครอบครัวศักดิ์ศรีของเราเนี่ยกลับคืนมาคือท่านต้องช่วยสึกออกมาไปแต่งกับหนูพิไลหน่อย เถอะนะถือว่าฉันขอละ
อ้าวม้ามาทำอะไรถึงที่บ้านนะจ๊ะ
ก็ ไม่ได้มีอะไรมากหรอก แต่ไอ้ใช้มันนะสิ
อ้าวมันมีปัญหาเหรอม้า
ก็ ให้พูดตรงๆเลยละกันนะพี่ไล ไอ้ใช้อ่ะ มันไปเอากะหรี่ที่ไหนก็ไม่รู้มาทำเมีย ฉันเนี่ย ก็ปวดหัวเหลือเกิน ก็เลยจะมาถามเธอว่าถ้าจะไปศึกอาตงมาแต่งแทนเนี่ยเธอจะโอเคไหม
อ้าวม้าอย่างนี้หนูต้องขอสินสอดเพิ่มสองเท่านะจ๊ะแต่มันไม่ยุติธรรมต่อต่อหนูอะม้า
เอา
เรนูของพี่ทำอะไรอยู่จ๊ะ
พี่ชัยทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวใครเห็นเข้า
เอาก็เราเป็นผัวเมียกันยังจะต้องอายใครเขาอีก
พี่ชัยพี่ชัยอ่ะพี่ชัยพี่ชัยพี่ชัย
อ้าววันนี้ก็เป็นวันดี ไอ้ตรง ขยันขันแข็ง เป็นผู้นำครอบครัวให้ได้ดูแลหนูพี่ไลให้ดีเข้าใจไหม
เข้าใจครับมา
อ่ะ พี่ไล เธอก็ยินดีต้อนรับครอบครัวแล้วนะก็ ฝากไอ้ตรงมันด้วยก็ขอให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง รักกันนานๆนะลูกนะ
ได้ค่ะม้า
สวัสดีจ้าอาซาอาซี
อ้าวหวัดดีซอ
อ้าวสวัสดีซอ
วันนี้ซอขายขนมได้เยอะไหมจ๊ะ
ก็เรื่อยๆแหละ พี่ก็ไม่ได้หวังกำไรอะไรเยอะหรอก พี่มาซื้อน้ำตาลกับแป้งน่ะ
ได้เลยจ้ะซอเดี๋ยวผมตักให้
ขอบใจจ้ะ
โอ้แถมให้เยอะเลย
ซาไม่เอา ถ้ามารู้อ่ะเป็นเรื่องเลยนะ
เอาหน่าซอคนกันเอง
ถ้ามารู้พี่ไม่เกี่ยวด้วยละกัน
โอ๊ย ของอะไรล็อกหูล็อกตากูไปหมดเนี่ย
ซอซอทำอะไร ของซื้อของขายใครเขามาเห็นเข้าเขาจะคิดยังไง
อะไรของมึงอีปลูกมึงกล้าเถียงกูเหรอเนี่ย
หนูไม่ได้เถียงหนูพูดความจริงซอซอจะทำอะไรก็ทำเถอะ
ได้กูทำแน่ ดัก
อาซา
อ้าวหวัดดีซอ
กินอะไรหรือยัง
ยังเลยจ้ะซอ
งั้นอยากกินอะไร เดี๋ยวเย็นนี้พี่ทำให้กิน
อยากกิน
โห อาซาแกกล้ากินของที่ซ้อใหญ่ทำด้วยเหรอ
ทำไมจะไม่กล้ากิน
มึงจะให้กูพูดอีกเหรอ คนทั้งชุมแสงเขารู้หมดแล้วว่าอะไรเป็นอะไร
แล้วอะไรของมึงที่ว่าเนี่ย มันคืออะไร
มึงก็รู้อยู่แก่ใจต้องให้พูดอีกเหรอ
ซอใจเย็นซอ
ไม่เย็นแล้วซา วันนี้อีนี่จะต้องได้กินน้ำล้างตีนพี่
มาสิ
มึงมาสิพี่ไรมึงมาดิ มาดิ อย่างมึงอะต้องเจอนี่
ขอบขอบคุณ
ไม่เป็นไรครับ มา ซาปาคนมาให้รู้จักอ่ะนี่จันตานะ
สวัสดีค่ะม้า หนูชื่อจันตาค่ะ
อะไรของมึงเนี่ยไอ้ซา มึงพาผู้หญิงที่ไหนมาบ้านฮะ แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้
ใจเย็นก่อนมาผมแค่ไม่อยากให้รู้จักเฉย
มึงไม่ต้องเลยไอ้ซากูเนี่ยมั่นหมายมึงให้กับนางเพนลูกสาวประหลัดเขาไปละ มึงไม่ต้องเลยนะ
ๆใจเย็นก่อนม้าม้าฟังซาก่อน
กูไม่ฟังอะไรทั้งนั้นอ่ะ มึงไปเลยนะทั้งคู่เลย มึงพาอีนางนี่ออกไปจากบ้านเราเลย อะไรไอ้ซาไอ้เพนมันเป็นอะไร
เพนแพ้ท้องอะหมา
นางเพนมันท้องเหรอ
ใช่จ้ะหมา
ไอ้ซา ข่าวดีอย่างนี้ทำไมเอ็งไม่บอกมาวะ
อืมจ้าหมา
อีปลูกมึงจะไปไหน
เอาข้าวไปให้เฮียตงที่โรงสีจะซ้อ
สารแน่นะมึงมึงตีท้ายครัวบ้านกูเหรอ
หนูเปล่าจะซ้อหนูแค่ทำตามคำสั่งเถ้าแก่เนี้ยหรือว่าซ้อจะเอาไปให้เองล่ะ
นี่มึงกล้าต่อล้อต่อเถียงกูเหรอ
หนูไม่กล้าเถียงหรอกซ้อหนูก็รู้ว่าหนูเป็นแค่ลูกจ้างแต่ถ้ามาด่ากันซึ่งหน้าแบบเนี้ยหนูว่ามันงี่เง่า
อีปลูก
อ้าวนั่นมาก็ดีละฉันรอเธอตั้งแต่เช้าเลย
มีอะไรเหรอจ๊ะเท่าแก่เนี้ย
อ่ะเรนูวันนี้เดี๋ยวฉันต้องออกไปทำธุระข้างนอกหน่อยอ่ะก็เลยเดี๋ยวจะฝากเธอช่วยดูเก๊ะหน่อยนะ อ่ะนี่กุญแจ ไปไปที่ไรลุกไปเขาจะได้นั่ง ฝากด้วยนะเรนูเดี๋ยวฉันต้องไปทำธุระก่อน
ได้จ้ะเท่าแก่เนี้ย
คิดว่ามีหลานที่มาได้แล้วจะขออะไรมาก็ได้เหรอ
ฉันคงไม่ต้องทำอย่างนั้นหรอกเพราะมาเขาก็คงรู้ดีว่าใครควรได้อะไรไม่ได้อะไร
อีเรนู
เอาสิ มึงตบกูเลย มึงตบให้เน้นๆตรงนี้เลยนะ กูตบคืนแน่ มาเขาจะได้รู้ว่าใครตบใครก่อน ปลูก ถ้าม้าถามว่าหน้าร้านเอะอะเสียงดังอะไรกันอะ บอกไปนะ ว่าหมามันเห่า
จะซ้อ
อีกรี
ถึงมึงอยากจะด่าให้กูเจ็บ แต่กูไม่เจ็บหรอกนะ เพราะมึงอยู่ต่ำกว่ากูเยอะ อย่างน้อยกูก็มีคนเอา ไม่เหมือนมึง แรงกูจะตาย
ไอ้สี่ไปช่วยมายกของหน่อย เฮ้ยไอ้สี่ไปช่วยมายกของหน่อย
ได้ได้ได้เฮีย
สวัสดีจ้า
ไอ้สิอีนี่ใคร
นี่มันนาจ้ะน้องสาวเรนู
ว่ายังไงนะพี่สี
มึงใครอีก
ฉันเป็นแฟนพี่สีค่ะ แล้วตอนนี้ก็กำลังท้องลูกพี่สีอยู่ด้วย
ฮะ ท้องได้ไงท้องกับคนอื่นหรือเปล่า
ไม่ ฉันท้องกับพี่
ตอนนี้พี่รับมานานแล้ว
แล้วลูกของเราอะ
ไปเอาออกดิ
แล้วมึงแน่ใจได้ไงนะนี่คือเด็กของมึงนะ ก็ใช่ มันคือลูกของพี่สีถ้ามันไม่ใช่ลูกของพี่สีนะ ขอให้มันตายภายในสามวันสามคืนเลย
มาดีมา
โอ้ยตาหนุ่มเขาลือกันให้ทั่วทั้งชนแสงแล้วว่าตาชัยน่ะ ลูกแม่ย้อยน่ะโอ้ยมันไปตาคลีไปไหนก็ไม่รู้มันเป็นทหารมาตั้งปีนึงสุดท้ายนะพาเมียมาเป็นกะหรี่
กินอะไรวะ เหม็น
ว้ายว้ายตาหนุ่มให้ตาหนุ่ม ว้าย อาซา
มีอะไรให้ฉันช่วยไหมจ๊ะ
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะเฮีย
เฮ้ยมานี่ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
พี่ชัยจ๊ะ พี่ชัย
หน้าตาอย่างไม่นั่นจะเป็นอะไรได้อีก นอกจากช็อกโกแลต
ดูมันแต่งหน้าแต่งตัวสิ ดูไม่รู้มาจากที่ชั้นต่ำ
อีนี่มันเป็นกะหรี่ ที่นี่มันไม่ใช่ช่องทางหากินแนวนอน
ถ้าเลือกได้ใครบ้างอยากมีชีวิตแบบนี้ หัวใจที่มีมันทรมานเพียงใด
ชื่อเรนูเป็นเมียเฮียชัยจ้ะ
มาอยู่ข้างในใช่ไหม
ฉันนี้ ต้องยอมเป็นคนไม่มีศักดิ์ศรีทั้งที่
มาแล้ว เฮ้ย ไอ้ชัยมึงกลับมาทำไมไม่บอกกูวะ มึงเนี่ย
ไม่อยากถูกแขวนซ้ำๆ
มึงอย่าซูมฟันกูดิ
ที่น่าจด
Behind the scene behind the scene behind the scene ว้ายคิดสูงมากอุ้ยอะไรเนี่ย
ถ้าเลือกได้ใครบ้างอยากมีชีวิตแบบนี้
โอ้ โอ้มึงว่าไงมึงว่าไง ก็หล่อหล่ออันนี้อาชาสีหล่อหมด
ถ้าเลือกได้อยากลบชีวิตตอนนี้
ไม่ได้ครับ
ทิ้งไป เริ่มชีวิต
ใจเย็นก่อนนะใจเย็นใจเย็นก่อน
โอ้ยเขาลือกันให้ได้ทั่วทุ่ง
สอง ก็เธอนั้นมีงานและตัวฉัน เต้นเดียบัตโชว์เลยก็ได้
เรนูของพี่ทำอะไรอยู่ครับ
ที่เคยก่อไว้ถึงครั้ง ถ้าเลือกได้ใครบ้างอยากมีชีวิตแบบนี้
มีอะไรให้ฉันช่วยไหมจ๊ะ
หัวใจ
จ้ะโอ้ยไม่เป็นไรคนกันเอง
ทรมาน
ไม่
แล้วแข่งคือละลายหมด
คนนั้นเขาเดินอะไรอยู่คนเดียว เขาเหงาเขาจอย แล้วถ่ายเมื่อกี้ฉากได้ไหม
มึงรู้ตำรวจเหรอ
แสงความให้กูด้วย
ไม่ยอมรับความกูเลย
กูรีให้มันตรงเหรอ
อ้าววันนี้ก็เป็นวันดี
ขอโทษ
ถ้าเลือกได้